สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Sausage Man นะครับ หรือที่คนทุกคนเขาเรียกว่า พับจี ไส้กรอก อันละขั้นตอนแรกเราเข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็พิมพ์คำว่า TAP TAP นะฮะเราต้องดาวน์โหลดผ่าน TapTap เพราะมันยังไม่ได้เปิดบริการในประเทศของเราในประเทศไทยเลย เราก็เข้าไปที่เนี่ยดาวน์โหลด TapTap Mobile Android เนี่ยครับแล้วก็โหลด แล้วก็เปิดครับ ติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ไปเปิด TapTap ขึ้นมา แล้วก็เนี่ย เราก็ต้อง พิมพ์เกมจะเล่นไป Sausage Man ที่แบบคัดลอกแล้วนี่นะครับ กดค้นหา แล้วก็นี่ Sausage Man เซิร์ฟเอเชียนะครับ ต้องหาว่าเซิร์ฟเอเชียแล้วก็กดดาวน์โหลด มันจะให้เราขออนุญาตเข้าถึงไฟล์แล้วก็อนุญาตไปครับ แล้วก็รอ พอเราดาวน์โหลดเสร็จก็จะขึ้นข้อความนี้มาแล้วก็ไปกดอนุญาตจากแหล่งที่มานี้แล้วก็กดกลับนะฮะ แล้วกดติดตั้ง แล้วก็กดเสร็จนะฮะ แล้วก็ออกนี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็กดเข้าเกมไปเลยนะครับ โอเค พอกดเข้าเกมไปแล้วมันก็จะ เราก็ต้องรอมันโหลดนะ เราก็กดโอเค แล้วก็อนุญาต ตรงนี้เราจะดาวน์โหลดข้อมูล 900 MB ครับ แล้วก็รอไปประมาณ แล้วแต่เน็ตครับ แล้วแต่เน็ตใคร <laughs> เน็ต โอ้ยครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้ก็กดโอเค แล้วก็อนุญาต แล้วก็กด แล้วก็รอ ไม่ แล้วกด ฉันได้อ่านรายละเอียดอย่าง และยอมรับในข้อตกลง ทางล่างนี้นะ แล้วก็กด ติ๊กถูกไป เนี่ยมันก็ขึ้นมาแบบนี้ก็กด ติ๊กถูกสองอันเลย แล้วก็มันก็จะเด้งมาหน้านี้แล้วก็ใส่อีเมล ตัวนี้ให้ใส่เป็นอีเมลของเรานะแล้วก็ กด I have read and ฉันยอมรับและฉันอ่านและยอมรับรายละเอียดแล้วก็กดติ๊กถูกไปก็จะเข้ามานะ เนี้ย ถ้ามันเด้งมานี่ก็กดกลับแล้วก็กดติ๊กถูกก็ล็อกอิน แล้วมันจะส่งรหัสผ่านมาทางอีเมลของเรา รอแป๊บนึง เงี้ยพออีเมลเข้ามาแล้วแล้วก็กดไปดูนะครับรหัสของผมคือ253118แล้วก็พิมพ์ไป253118แล้วก็กดเสร็จ แล้วก็ใส่ชื่อเล่นได้เข้าไปนี่เป็นล็อกอินที่ผมล็อกอินไว้แล้วนะครับ Lazy Man แล้ว ถ้าใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินเราจะต้องตั้งชื่อเองตั้งชื่อใหม่แล้วก็กด ตกลง นะครับเช็คอินด้วยTAP TAP
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จวิธีการโหลดเกม Sausage Man ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยสำหรับวันนี้
บ๊ายบายจ้า